อะไรนะคะ
เด็กๆตอบคุณครูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
นี่อะไรครับ
Fly แมลงวันค่ะ
ครับ อะไรครับ
ไม่รู้จักค่ะ อันนี้คือตัวอะไรคะ
เขาเรียกว่าแมงปอ
แมงปอ dragonfly อันนี้ตัวอะไรคะ
หิ่งห้อย
หิ่งห้อยค่ะ
หิ่งห้อยเหมือนที่ คุณครูจับได้เราจะไม่ข้ามไฟได้ด้วย
อ๋อมันมีไฟใช่ไหมคะ
ในคุณครูเขาต้องข้ามไฟแล้วเขาก็มาจับ หิ่งห้อย
ค่ะ
หิ่งห้อยตัวหนอน
อ๋อ หิ่งห้อยตัวหนอน
อะไร
Spider ไม่รู้จักค่ะ
เขาเรียกว่ามด
มดเหรอคะ
ลองเขียนชื่อเขาดูสิมันเป็นมดเขา
อ๋อ ค่ะ อันนี้ตัวอะไรล่ะคะ
ตัวหมา
ตัวหมัดเหรอคะ
ที่อยู่ในจิ้งกือจับแล้วก็มันจะมาอยู่ในตัวเราต้องมาอาบน้ำให้ออกมา
อ๋อ มันจะคันใช่ไหมคะ
คันเยอะๆมันจะยิ่งคันใหญ่เลยอ่ะ
อ๋อ ค่ะ อ้าว ไม่ถามนักเรียนแล้วเหรอคะ Caterpillar Cockroach Cockroach คือตัวอะไรคะ
คือแมงสาบ
หมูมันสกปรกใช่ไหมคะ อุ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ย
พึ่ง
ผึ้งภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
แต่เราต้องเอา ตู้หมันมันตรงนี้มันจะบินขึ้นมาได้ด้วย
อ๋อ ผึ้งภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
ผู้ใช้ขัน บี้
Bee
เราลองเอาตัวหมัดมันอยู่ตรงนี้ดูไหมมันจะบินขึ้นมาเลย
ได้เลยค่ะ
มันบินลงมาแล้วก็บินขึ้นมาต่อได้ทำเลย เห็นไหมครับ
โอ้ มันลอยขึ้นมาเลยค่ะ